ขวดไปขวดน้ำจริงเว้ยไม่ยังด้วย
ทุกคนน้ำไป
แม่นแม่น
มาเอาข้าวปุ้นนี่เนาะ ลานทราย
เอาอีกแล้ว
จักโลซุน จักโลข้าวปุ้นน่ะ 60 โล
ของเขานะ60ของเจ้านะ70แถม5 โล
หม้อ
เดี๋ยวเฮาเมื่อแต่เฮาบ่ละบ่
ก็ต้องแถมแหละปกติแหละ บ่แถมบ่ได้ได
10 โลพอค่ะ
พันร้อยแล้วอันนี้มันพอฮอดร้อย
บ่
โอ้ย
ยังลูกชายก็ยังน้อยๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสาวฟ้าสองสาวมาป่วนแม่ เออแล้วซ้ำจุ้งงัวจุ้งควายให้จุ้งอันน่ะเหือกอะ
มันบ่
เอาเรื่องนี้
ที่จริงมันบ่มันหนักไหน
แกอย่าฟ้าเด้อ
ให้ดอกมีผู้ค้าเพื่อปิดอยู่ นี่นะเขาจะให้ผูกเนาะ
นี่นางนี่
เนี่ยผูกคันเหือนี่นาง
เขาจะผูกอยู่เหือเขาจะ
รักอีหยังนะ เอ้ย
เดี๋ยวใส่ลงไปแบบนี้บ่มีเพียงแอว
เอาลงไปตอนนั้นอุ้ยอีตานะโคตรเห็ดคักเลยดื้อเงียอยู่กลางคลองโอ้ย
มึงบ่ได้ พูดนะพูด
ตาน่ะโคตรจังเลยอยู่เนี่ยอยู่กลางของตกลงมึงขักหรือมึงด่าแล้วนะ
มันเป็นตาอายดีแล้วมันเป็นคนเหี่ยวลงเฮ้ย
เฮ้ย
เบื้องในผู้สูงนะ
ข้าเจ้าก็เล่าก็คือว่าเล่าอยู่กลางคลองอยู่คนเดียวหั่นแหล้วเราก็เหี่ยว
ขนาดบ้านเราอยู่คนเดียว
ไปอีหยังแล้วเหี่ยวอยู่กลางคลอง
น้ำจะกระตุกเอาตรงพี่ได้ล่ะ
ดึงไว้ดีๆ สะเกะ เกริ
จักตุกละบ่
พอดีเบิดบ่
โอ้ย สิได้โคมผู้สาวบาดนี้
ยังกูแล้วเด้ของกู
อยู่ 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 อยู่
เอา เอา มัน
<laughs> ผู้จับเฮือบัดไห้มา โอ้ย
ตายเลย ให้ผู้จับเฮือ นี่ละบอกว่าไปโทษเขาดะหัวเฮือ อย่าหาเห็ดนะ ยังว่าคน นี่บ่ บ่ถึงชักเข้ากับหมุนนะ
รองเท้า รองเท้าพิเศษอยู่
<laughs> รองเท้าบ่ บ่ฮ้องเกิบบ่ มันมิสุภาพบ่
เจ้าก็คนบ้านนอก เจ้าก็ยังฮ้องรองเท้าบ่ รองเท้าอีก
คนบ้านนอกใช้น้ำมัน
มีน้ำมัน
เฮากับบ้านโคกคือกันแหม
น้ำมัน จะเป็นน้ำมัน จะบอกว่าเบื่อกัน
แก๊งสาวๆ มาลัดเอาน้ำมัน
คนไปไหนนี่
เอาซุนกระแจรถ
เอาให้นี่ บ่ใจ คนไปไหนนี่ นี่ไหนนี่ คนไปไหนนี่ อันนี้
เออ
น้องผู้ไทยนี่ไหน บ่จักลูกเลี้ยง
เอ้ย เอ้ยลี่นี่เป็นผู้ซูเฟอร์นะ โอ้ย
โอ้ย ยังเอายังให้ผู้บายเลยนะ
จักจะเอายังให้บายแหละ
จักได้อีเดียวนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ไป
บัดนี้
ไปล่ะไป
สิละกายหูเขาบ่เว้นนะลี่หว่า
<laughs>
อยู่ไทยบ่ ครอบครัวไทยบ่
สิลักข้ามโค้งกันเด้อพี่น้อง
ไปส่งยา ไปส่งยา
<laughs> สิลักไปหาผู้บ่าวฝั่งไทยก่อนนี่ นี่ ผู้บ่าวฝั่งไทยเบิ่งดูรถแมคโครนี่ เบิ่ง เบิ่ง ต้องซูมเข้าไป โอ้ รถแมคโคร ผู้บ่าว รถแมคโครอยู่ในนี่แหละ เขาเจ้ากำลังสิเทกันเจือนนี่ ป้า สาวลาวว่าสิลอยข้ามซะบ่นี่ พี่น้องเอ้ย ว่าสิลอยข้ามโค้งเลยนี่ ไปก่อนพี่น้อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นห้องเขาเจ้า
บ่ให้มาเดี๋ยวนี้นะ กี้น่ะไปได้เบิด
เพราะว่าคนไทยสิอยู่แยกนี้ แต่แยกต้นน่ะคนไทยไปบ่ได้
สีฟ้าแล้ว
ให้มัน
สะออน พวกมันสุก
สเกลลี่
เนี่ยไปเพราะว่าต้น
เมื่อยพี่น้องเอ้ย เลาะตะพังคลองเบิดแฮง
แถวนี้บ่มี
ผักกุ่มยังบ่ได้หลายเลย กำหนึ่งฮอดบ่
มาทำขวดใช่ไหม มันแก้วเหือจอยนั่นล่ะก็
ผู้สิเบิ่งผู้บ่าวรถจก
ไม่ใช่ก็บ่เห็น
อันนั้นรถจกหนึ่งคัน พี่สองคัน นี่ใช่ สามคัน นี่ใช่สี่นะลุง ผู้ เอ้า อยู่พุ่น อยู่พุ่น อยู่หม่องทุ่ง เออ
เจ้าก็ขยายกล้องตีเข้าไปให้มันใกล้ๆ
ได้แล้ว ได้แล้ว เนี่ย นี่
เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบขาวๆ นั่น
เนี่ย นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ รถเจ้า
เอาแต่ในมันเนาะ
เบิ่ง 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 สิเบิ่งผู้บ่าวก็ โอ้ย ผู้บ่าวฮอดบ่มี มีรถจกเลยกะเถียงนาน้อย
ปิ่นมาทางนี้ เออ โทรศัพท์เจ้าบ่
เออ
โทรศัพท์อีนางก็โทรศัพท์อีนาง อย่าถ่ายหลาย มันตัดคลิป
จะมีแก้วขนมไปทางไทย ก็ดัง
เสียงหยัง
เสียงว่าวธนู
บ่ บ่แม่นฮ้อเขาบ่
บ่แม่น
เออ
ฮ้อก็ส่วนฮ้อตัว ฮ้อก็เป็นเครื่องบินฮะ
อันนั้นบ่หามาฝึกหยังเกาะ
มาฝึกปลาใน
ยังคือฝึกปลาใน
ฝึกปลาใน
ฝึกปลาในมันเข้ามาไข่บ่หำ
มันเข้ามาไข่แล้วก็ตื้อเอามัน
ตัวใหญ่อยู่
4-5 โล
10 โล 20 โล
โอ้ กล้ากินอยู่บ่เนาะ
กว่านั้นยังมี
โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่ไป ยังเอา
เอา ทำเบ้ย ก็อยากกินมันแก้วนี่ได้เข้าขวดแล้วบ่นี่
ขวดไปขวดมันน้ำกินเลย ไม่ยังด้วย
เอาอีกแล้ว ทุกคนน้ำไปเลย
แล้วก็ไปขวดเอายาวเพิ่ม
นั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งผู้บ่าวอยู่ฝั่งโขง สิลอยขวม
ชื่อพี่อ้ายโตชื่อหยังล่ะ
สิลอยขวมอยู่พี่น้อง แต่ก็สงสัยสิลอยข้ามบ่ได้ดอก เพราะว่า
ปีเลยครับ
ลอยข้าม
หัว
ลอยข้ามบ่ได้เพราะว่า
ประมาณเช้า
เฮาลอยน้ำบ่เก่งเนาะ
เอื้อ 17
ก็เลยบ่ได้ไปหาผู้บ่าว
โตเด้
ทางฝั่งไทยซ้ำ ตอนนี้เฮาก็เดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็
แม่น แม่น